ใครเคยมีอาการแบบนี้บ้าง เวลาที่ทำผิดแต่ไม่รู้สึกผิด โลกหมุนรอบตัวเอง ชอบโทษคนอื่น และโมโหร้ายอยู่บ่อยๆ ระวังเสี่ยงเป็นไซโคพาธก็ได้นะ โดยโรคไซโคพาธนะคะเป็นหนึ่งในกลุ่มของโรคบุคลิกภาพผิดปกติแบบต่อต้านสังคม จะมีลักษณะอาการที่รู้สึกว่าขาดความสำนึกผิดด้านชา ไม่เกรงกลัว ขาดความยับยั้งชั่งใจ และชอบเอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง โดยสาเหตุของอาการนี้ก็จะเกิดจากความผิดปกติของสมอง การถูกกระทำหรือทารุณกรรมในวัยเด็ก รวมไปถึงการถูกเลี้ยงดูแบบละเลย และสภาพสังคมรอบตัวที่โหดร้าย และอาการของไซโคพาธก็มีดังนี้ อย่างแรกคือการมีลักษณะจิตใจที่แข็งกระด้าง สอง มีพฤติกรรมการตอบสนองต่อความต้องการของตัวเอง สาม มีความผิดปกติทางด้านอารมณ์และความคิดเมื่อต้องเข้าสังคม สี่ กระทำความรุนแรงซ้ำๆ และก่อให้เกิดอาชญากรรม และวิธีการรักษาก็มีดังนี้ หนึ่ง คือการรักษาด้วยยาที่เกี่ยวข้องกับโรคทางจิตเวช อย่างที่สองคือการปรับพฤติกรรม เน้นการพัฒนาสิ่งที่สนใจในแง่ดี และการให้รางวัลเมื่อกระทำพฤติกรรมดี และอย่างสุดท้ายคือการลงโทษมักไม่สามารถเปลี่ยนพฤติกรรมได้เนื่องจากอาการด้านชาทางอารมณ์นั่นเอง